สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีเอี่ยวลั่นทุ่งครับผม โอ้มาช้าไปนะนี่ โอ้ เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมเลย มากับใครบ้างวันนี้
อ้าว มากับเจ๊จ๋าครับ
เจ๊จ๋ามีใครติดรถมาด้วยไหม
ยังไงขึ้นมาเนี่ย
เสียงอะไรพี่
เสียงไฟฟ้ามันช็อตครับ
อ๋อป๊อกแป๊กบ่ ป๊อกแป๊กมันดังบ่
เสียงรีเลย์
ไฟฟ้าลวนครับเฮ้ยพี่เอ๋วอย่าลง ติดแล้วครับเอ๋วลั่นทุ่ง ติดลมแล้ว แช่น้ำอยู่หนึ่งวันหนึ่งคืนครับ ระบบไฟฟ้ารวนเลย อ่าหลังจากที่รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับขึ้นไปได้เรียบร้อย นี่เท่าแก่น้อยอยู่นี่ดีใจหรือเปล่า ดีใจกระโดดรถเต้นดิ <laughs> ไปนู่นแล้วครับคูโบต้าครับโอ้โหไปใหญ่เลยครับ
ได้ไหม
ส่วนรถวินก็ยังรออยู่
ใช่น้ำเข้ากล่องหรือเปล่าพี่ เมื่อคืนท่วมเลยไหมตรงนี้ ว้ายน้ำเข้ากล่องแล้วทั้งนั้น
ขึ้นไปได้คันหนึ่งครับ ก็เหลือHITACHIคันนี้แหละ เดี๋ยวมาดูแผนการกัน ตอนนี้ทีมงาน ระดมความคิดกันอยู่ครับ บางส่วนก็กินข้าวกินปลาอยู่ พี่เอี่ยวลั่นทุ่งมาพอดีเลยมากับเจ๊จ๋า นี่โคลนเข้าไปในห้องเก๋งเยอะเลย
ไม่เยอะแล้วเต็มบึ้บเลยแล้ว เปิดเปิดสวิตช์แกไว้ไหมนั่น ปิดไว้
น้ำมันท่วมแบตเตอรี่ด้วยเราไม่ได้ถอดแบตเตอรี่ออก
อืม
อ้าว
ต้องหา
ติดลมแล้วนะครับ
ต้องหาวิธีหาไม่ตัวเล็กมา ตัวหนึ่งตัวเล็กๆโกยขี้ตมออก
นี่คันนี้ก็ได้แต่ว่า
มันไม่มีที่ยืน
นั่นไงฐานเยอะเลย
เยอะจริง
ต้นมะพร้าว
น้ำมันจะ เป็นดินซับเนาะ
งานนี้ค่อนข้างหนักครับ
หนักเลยแล้ว ไอ้สตาร์ทติดไม่ว่า
ทีมงานรถวินก็กำลัง ตรวจเช็ค ระบบครับ
รถนี้มาจากไหนรถนี้
มาจากรัตนบุรี
งานก่อนก็รถนี้ใช่ไหม
ใช่งานก่อนก็รถนี่แหละรถวิน ทีมงานเสียอุ้ย ทีมงานรถวินจะไปวินต่อที่อำเภอสนม รถเกี่ยวข้าวติดลมเหมือนกันเดี๋ยวเราก็จะตามไป
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราดู เราดูอ่าโกเปโก้ช่วยHITACHIก่อน
โอ้รถวินนี่สุดยอดเลย
ขยับตัวแล้วครับสำหรับทางด้านของ โกเปโก้ หนึ่งสองศูนย์ครับ มาดูว่ารายการต่อไปเขาจะทำอะไร ตัวนี้ก็เสียงระบบไฟรวนอยู่นะครับ เสียงรีเลย์ยังร้องอยู่เลย นี่ขนาดยืนอยู่บนไม้หมอนนะครับต้นมะพร้าวเนี่ยยังยังลงขนาดนี้เลย น่ากลัวมากครับ กองเชียร์ให้กำลังใจครับ เต็มคณาเลย อ้าวอ้าว นี่ขนาดอยู่บนไม้หมอนนะนี่ ขนาดอยู่บนไม้หมอนนะครับ
นะครับนะครับชื่อช่องน้าชื่ออะไรครับ
ตี๋เล็กสายมันครับ
นะครับนะครับ คนคนนั้นใช่เอียวลั่นทุ่งไหมครับ
ถูกต้อง
คนดังเหรอครับ ผมติดตามช่องเขาอยู่ครับ
อืมใช่ใช่
ครับ
มาอีกแล้วครับ
สูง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 
ท่อนสูงมาอีกแล้ว เอามาจากไหนอีกเนี่ย
นี่
ในหมู่บ้าน
สร้าง
โอ้โห
สร้างเยอะมา
ขนมาทั้งหมู่บ้านเลยบ่นี่
เกือบ
<laughs>
เอียวเจริญอย่างเดียว
วันนี้รถไถซิ่งครับทำหน้าที่ขนไม้อย่างเดียวเลย ตอนนี้กำลังวางแผนกันอย่างหนักเลยครับว่าจะเอายังไงต่อ รถแบ็คโฮนี่ก็ไม่รู้ว่าสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้ลองเลยเพราะว่า ระบบไฟยังรวนอยู่ครับ กองเชียร์นี่เยอะมากครับ เต็มถนนเลย เหมือนมาเอาบุญเลยครับ <laughs> อ่ะก็ เดี๋ยวตามต่อกันคลิปหน้าครับ ทีมงานกำลังระดมคนไม้มาอยู่ นะครับช่วงนี้ก็ ยังไม่มีอะไร นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมตัวครับ เราก็มาเอาใจช่วยทีมงานกันต่อไปครับ ดูให้จบ นะครับติดตามกันไปเรื่อยๆว่าเหตุการณ์เป็นยังไงผมพยายามเก็บ ทุกรายละเอียดครับ ให้กำลังใจกันครับ สำหรับ ทีมงาน รถแบ็คโฮนะครับซึ่งกำลังจะช่วยกันอยู่ตอนนี้ ฝั่งนู้นครับเจ๊จ๋าแล้วก็พี่เอียววุ้นเส้นครับอยู่ฝั่งนู้น สามช่อง ส่วนรถเกี่ยวคูโบต้าครับที่จมอยู่ตรงนี้ขึ้นไปแล้วครับเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังจะดึงไม้ ไม้ที่เหยียบ เหยียบรองไม้หมอนมากำลังจะดึงเข้ามาหาตัวครับ ซึ่งฝั่งอยู่ฝั่งนู้น ตามทางทางเดินขุดมาไม่หมดในคลิปที่แล้วนะครับ
ว้ายบอยู่ไปที่ เราไปที่เราบอกว่า โตหาเรา อะไรสวนแล้วสวนไป เอ๊ะเราสวนมาลอยสวนพวกสวนได้